สุขสบายดีพี่น้อง ลุงป้าอาอาวที่เคารพรักหักแพงสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มารายงานสถานการณ์น้ำครับบริเวณถนนทางหลวงนะครับอ่าเส้นมาจากอำเภอราษีไศลนะครับข้ามมา บ้านหนองอึ่งนะครับมื้อนี้การสัญจรไปมานะครับยังคงใส่เรือนะครับยังคงใส่เรือโดยนะครับอ่าเป็นเรือจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยจังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับก็นำเรือมาใส่ขนส่งผู้โดยสารนะครับนี่กำลังสิออกแล้วครับก็อาจจะใส่เวลาแน่นะครับแต่ความรวดเร็วกับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยก็สิมีเสื้อชูชีพครับให้ใส่ทุกคนครับถ้าบ่มีเสื้อชูชีพเพิ่นก็บ่อนุญาตให้ลงเรือเด้พี่น้องนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในมื้อนี้ครับระดับน้ำลดลงสี่เซนติเมตรครับสี่เซนติเมตรครับก็สิเห็นพี่น้องลุงป้าอาอาวหมู่เฮานะครับมาว่านแหหาปลาครับนี่เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับวิกฤตครับ นี่ครับเพิ่นหาปลาว่านแหลงไปจวกจวกนะครับ ผู้ยางไปพูนกับมี่นะครับผู้ผู้เพิ่นมาหาปลาเพิ่นก็บอกว่าน้ำลดลงหลายครับน้ำลดลงหลายเอ้าถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่สำหรับน้องชาวอำเภอราษีไศลและกับผู้ใส่รถใส่ถนนนะครับในการใส่เส้นทางสัญจรไปมาหาสู่กันนะครับสำหรับท่านใดที่จะข้ามมาฟังนี่นะครับก็สิมี เรือข้ามฟรีนะครับเรือข้ามฟรีนะครับเป็นบริการของหน่วยงานภาครัฐของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านนายอำเภอราษีไศลนะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและอีกหลายๆหน่วยงานครับที่มาซอยกันเบิงซอยกันแย่งครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางปลอดภัยครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็สิมีเรือของ <coughs> หน่วยกู้ภัยอโศกมาซอยอีกสี่ลำนะครับนี่เป็นเรือเร็วนะครับอ่ะพี่น้องครับท่านใด ที่จะเดินทางก็ยังสามารถเดินทางได้แต่ทางรถยนต์ยังบ่อนุญาตนะครับยังบ่อนุญาตนะครับยังใส่ได้กันอยู่นะครับอ่ะรายงานให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับสุขสบายดีครับสวัสดีครับ